เอาละเด็กผีคนไหนที่ลุ้นให้การ์นาโชอยู่กับทีมไปนานๆยาวๆจนใส่เบอร์ 7 ลงสนามสงสัยจะได้รับข่าวดีซะแล้วก็หลังจากที่อเลฮานโดร การ์นาโชปีกดาวรุ่งวัย 18 ปีได้ก้าวขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของแมนยูอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเลยทำให้มีกระแสข่าวลือออกมาเรื่อยๆว่าทางสโมสรเตรียมที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับปีกดาวรุ่งวัย 18 ปีซึ่งทั้งสองฝ่ายได้มีการเปิดฉากเจรจากันมาระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแต่ว่าล่าสุดเด็กผีก็เตรียมเฮกันได้เลยเมื่อทาง ESPN สื่อกีฬาระดับโลกได้ออกมารายงานข่าวว่าอเลฮานโดร การ์นาโชได้ตกลงต่อสัญญาระยะยาวกับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอการแถลงข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้นโดยในรายงานข่าวยังระบุว่าการ์นาโชจะต่อสัญญายาวถึง 5 ปีซึ่งจะทำให้เขาอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปจนถึงปี 2028 เลยทีเดียวแต่คาดกันว่าทางสโมสรจะยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการในช่วงนี้เนื่องจากแมนยูต้องการโฟกัสกับโปรแกรม 2 นัดสำคัญทั้งการเจอบาร์เซโลนาในศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2 ที่จะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์และโปรแกรมสุดสำคัญในศึกคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศที่จะต้องเจอกับนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์อีกด้วยซึ่งอเลฮานโดร การ์นาโชปีกดาวรุ่งวัย 18 ปีได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของแมนยูเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วและลงสนามไปทั้งสิ้น 27 นัดยิงได้ 3 ประตูแม่ช่วงนี้แมนยูมีแต่เรื่องดีๆเนาะฟอร์มก็ดีอันดับในตารางคะแนนก็ดีแถมยังมีลุ้นแชมป์ติดไม้ติดมือซะด้วยในปีนี้ ต่อสัญญาการ์นาโชได้แล้วอย่าลืมอีก 2 คนนะครับมาคาร์แรดฟอร์ดกับดาบิดเดเคอาร์บอร์ดบริหารอย่าช้ารีบทำงานนิดนึงนั่นตัวหลักเลยนะเสียไปนี่เฮียนะครับเอริกเทนฮากจะได้มีทรัพยากรในการลุ้นแชมป์ไปหลายๆปี เด็กผีว่าไงต่อสัญญาการ์นาโชชอบไหมโอเคไหมอยากให้ใส่เบอร์ 7 หรือเปล่าก็คอมเมนต์มานะจ๊ะดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วย